พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Last Origin อีกเช่นเคย ตอนนี้ตัวเกมเขาลง store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลงค่าย Erolabs ด้วยนะ แต่น่าเสียดายเลยครับ ก็คือว่ามันไม่มีทั้งภาษาอังกฤษ และก็ไม่มีทั้งภาษาไทยด้วยครับ อันนี้น่าเสียดายมาก เผื่อใครไม่เคยเล่นจะสรุปให้ฟังสั้นๆละกันว่าเกมนี้เป็นเกมมือถือแนว อาร์ พี จี จัดทีม ห้า ตัวละครต่อสู้กับเหล่าจักรกลนั่นเองครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยคือตัวละครเขาวาดได้สวยงามมากนะครับ และยังมีระบบเสื้อผ้าขาดด้วย ส่วน costume นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ ถ้าเกิดใครเล่นเวอร์ชันสิบแปด บวกของ Erolabs มันจะเซ็กซี่กว่าเวอร์ชันที่อยู่ใน store ไทยครับ บางคนนี่เห็นเลยนะ แต่ผมเอาให้ดูไม่ได้นะครับ ต้องไปดูกันเอาเองเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยกันละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่เห็นตัวละครแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราดันไปเผลอติ๊กถูกด้านบนอยู่นะครับ อันนี้คือเหมือนกับจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ของเขาอะมันจะกลายเป็นตัวสีดำเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปดูด้านขวาบนได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้กันนะครับ การต่อสู้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยครับคำสั่ง World ที่จะเปิดช่วงแรกๆจะมี สาม อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องหลักเนาะ อันนี้คือจะเป็น Battle Training นะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการฝึกฝนนะครับ เมื่อเราฝึกเสร็จแล้วจะได้รับตัวละครมาด้วยนะครับ ส่วนอันนี้คือ dungeon ประจำวันนะครับ แต่ว่าเราต้องไปปลดล็อกในงานวิจัยมาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงอีกทีกันละกันเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เปิดเลเวลสามสิบนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยผมลองคลิกดูแล้วมันเหมือนกับยังไม่เปิดในตอนนี้นะ ก็ต้องรออัปเดตในอนาคตนะครับ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องหลักกัน ในเกมเนี่ยแต่ละด่านจะมี สี่ ดาวให้เก็บครับ ซึ่งจะเหมือนกันแค่ สอง ดาวแรกก็คือผ่านด่านไปให้ได้กับห้ามมีคนตายเลยครับ ส่วนดาวที่ สามกับสี่อันนี้แล้วแต่นะครับ อย่างด่านเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีหุ่นยนต์ลงไปด้วย หนึ่ง ตัวนะครับ และดาวสุดท้ายเขาบอกว่าให้กำจัด monster ห้า ตัวให้ได้ภายใน สาม turn ครับ เมื่อเราเลือก dungeon ได้แล้วครับ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาทีมไหนลงไปนะครับ ส่วนการจัดทีมเนี่ยกดปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้เลยก็ได้ ทีมของเราวางได้ทั้งหมด ห้า คนนะครับ และเลือกได้ด้วยว่าจะวางตรงไหนนะครับ ส่วนการเปลี่ยนตัวละครก็แตะที่ตัวละครแล้วเลือกเมนูที่สองนะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใครเข้าใครออก แต่ก็ต้องดูสายด้วยนิดนึงไง ถ้าเป็นสายแท้งเนี่ยก็คือจะยืนหน้าเนาะ ถ้าเป็นสายจู่โจมหรือสนับสนุนก็ปกติจะยืนแถวสองหรือแถวสาม อันนี้ก็แล้วแต่ตัวละครทีเนี้ยเกมเนี้ยสายแท้งมันจะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือที่ถือโล่แบบนี้เลยครับ พลังป้องกันจะเยอะ เราดูด้านล่างได้เห็นรูปโล่ใช่ไหมอ่า รูปโล่นี่คือพลังป้องกันจะเยอะนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นพวกที่เป็นเครื่องบินรบอะพวกเครื่องบินรบเนี่ยพลังป้องกันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าอัตราการหลบหลีกจะเยอะครับ ดูที่มันเป็นขีดสามขีด อันนี้ก็คืออัตราหลบหลีกนะ ยิ่งเยอะก็จะยิ่งหลบหลีกได้ดีครับ ส่วนการเปลี่ยนหัวหน้าทีมนะครับก็คลิกที่คนที่เราต้องการได้เลย แล้วกดปุ่มด้านซ้ายล่างสุดครับ อันนี้คือการเปลี่ยนหัวหน้าทีมครับและเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราสามารถลงได้มากกว่าหนึ่ง squad ด้วยนะครับ มันสามารถเปลี่ยนตัวในขณะการเล่นได้ด้วยนะ อย่างเช่น wave แรกผ่านไปแล้ว wave ที่สองเราเปลี่ยนทีมได้อะไรได้ รวมไปถึงเพื่อนด้วยนะครับ แต่พอดีผมยังไม่ได้ add เพื่อนอ่ะก็ยังไม่มีให้ยืมเนาะสำหรับการต่อสู้ของเกมนี้จะเป็น Active Time Battle นะครับท่านผู้ชมดูบริเวณนี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือเหมือนกับจะเป็นเกจ เอ พี ของเรานะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ skill ไหนเนี่ยก็จะเสีย เอ พี ไปตามที่เขาเขียนนะครับ อันนี้ก็คือใช้ สี่ หน่วยใช่ไหม ส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นการย้ายตำแหน่งนะครับก็จะเสียสองหน่วยนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือผ่าน turn ก็จะเสียแค่หน่วยเดียวอะไรเงี้ยเป็นต้นถ้าเกิดเลือกผิดก็ไม่เป็นไรครับเราคลิกที่ตัวละครแล้วเราก็เลือก skill ใหม่ได้ครับโอเคนี้พอเราเลือก
ご命令を。
skill แล้วเลือกเป้าหมายด้วยนะครับว่าจะให้โจมตีตัวไหนครับเดี๋ยวผมโจมตีตัวนี้กันละกันครับแล้วก็คลิกเข้าไปอีกทีนึง
準備完了。
ถ้าเกิดว่าเราสั่งการเรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มได้เลยครับโดยปกติแล้วเนี่ยใน turn แรกคนที่จะออกก่อนคือน้องแว่นคนนี้เนี่ยแหละครับอ่ะลองสั่งการเลย โอ้โหติดคีไปทีเดียวตุยเลยครับผม โอเคนี้ turn ที่สองนะครับอ่ะดูด้านล่างจะมีบอกเลยครับว่าตอนนี้ใครสามารถโจมตีได้และเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีศัตรูแทรกการโจมตีมาก่อนที่จะถึงสองคนนี้ด้วยอ่ะไม่ว่ากันลุยต่อเลยแล้วกันเนาะคนนี้เดี๋ยวผมจะใช้ skill นี้แล้วกันโดนเป็นหมู่นะครับแต่น่าเสียดายมันเล็งด้านหลังสุดไม่ได้งั้นก็ต้องเล็งตรงนี้นะครับก็จะโดนสี่เป้าหมายตรงนี้นะครับ โอเคคนนี้มี
見てろよ。
skill หมู่ด้วยแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมาใน turn ถัดไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าอาจจะตายก่อนงั้นก็เดี๋ยวเลือกท่านี้แล้วกันท่านี้ก็คือโจมตีเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับผม
よーし、滅亡よ。
ส่วนน้องแว่นนะครับเนื่องจาก turn เขาเร็วมากก็โจมตีได้อีกรอบนึงเดี๋ยวโจมตีตัวนี้แล้วกันตัวนี้น่าจะถึก
準備完了。
อ่าแล้วก็คนต่อมาเป็นนักธนูนะครับอันนี้มีการแจกฟรีมาให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมใช้ท่านี้แล้วกันท่านี้คือจะตีเป็นกากบาทนะครับเลือกเป้าหมายนะครับมันจะตีเป็นกากบาทแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสายแทงนะครับถ้าเกิดคิดว่ายืนไม่ไหวอ่ะก็ใช้
仰せのままに。
skill โล่ก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกที่ตัวเองเนาะเนื่องจากเป็นการ buff ตัวเองครับเมื่อสั่งการทุกอย่างเสร็จแล้วกดโอเคลุยต่อได้เลยครับ
攻撃準備完了。
เออ ปล่อยระเบิดไป ตำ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 โอ้ยแตกไปหนึ่งครับผมน้องแว่นยิงซ้ำนะ turn ของศัตรูครับทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้น่าจะ buff เนาะอันนี้ก็ยิงใส่เราครับไม่เป็นไรเราถึก แล้วก็ยิงธนูใส่ อือหือมองไม่เห็นเลยครับตกขอบ <laughs> แล้วก็น้องนักดาบเขาก็กาง skill โล่ตามที่เราสั่งการไว้ทุกประการทีเนี้ยจะเห็นว่าศัตรูมีการขยับมาด้านหน้าไม่ต้องตกใจถ้าเกิดว่าตัวหน้าสุดตายอ่ะตัวที่อยู่ลำดับที่สองหรือที่สามเขาก็จะค่อยๆร่นเข้ามาด้านหน้าเรื่อยๆนั่นเองครับส่วนคนที่ไม่อยากจะเล่นเองครับดูด้านบนได้นะครับมันจะมีคำสั่ง bot ด้วยตรงนี้แต่ว่าต้องไปวิจัยมาก่อนครับถ้าไม่วิจัยเนี่ยจะไม่สามารถเปิด bot ได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันมีคำสั่งเร่งความเร็วสามเท่าด้วยนะครับก็ลองดูกันละกันเนาะด่านนี้ก็ชิวๆไปครับศัตรูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่ได้มี wave เดียวครับมันมีสาม wave ท่านผู้ชมดูด้านบนได้เห็นไหมครับ คำถามต่อมาคือ bot ฉลาดไหมส่วนตัวผมว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิด skill ไหนที่มีอาณาเขตเป็นวงกว้างเขาก็จะพยายามเลือกเป้าหมายที่เยอะที่สุดไว้ให้เราก่อนนั่นเองครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะสู้การเล่นเองไม่ได้ในบางกรณีแต่อันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะเราอาจจะไม่ได้ว่างเล่นตลอดเวลาก็อยากจะปล่อย bot บ้างอะไรบ้างครับอันนี้เข้าใจ ทีนี้ตัวละครที่ไปต่อสู้มาเนี่ยบางทีอาจจะมีการบาดเจ็บได้นะครับถ้าบาดเจ็บเขาจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ไม่สามารถเอาไปต่อสู้ได้ครับพอเราคลิกเสร็จปั๊บเขาบอกว่าให้ไปรักษาเลยไหมกดปุ่มสีเหลืองนะแล้วเราก็กดปุ่มบวกได้เลยครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาคนไหนไปรักษานะครับซึ่งกดปุ่มสีเหลืองเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มสีเขียวเนี่ยเขาจะหัก item ที่เป็นแคปซูลไปถ้าเรามีเยอะกดเลยก็ได้ถ้าใช้แคปซูลเนี่ยมันจะรักษาเลยทันทีเสร็จเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกปุ่มสีเหลืองอะครับมันจะเป็นการรักษาตามเวลาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเวลาที่ใช้ในการรักษาส่วนอันนี้ก็คือทรัพยากรที่จำเป็นต้องใช้ในการรักษานั่นเองครับ
やだ、
สำหรับด่านไหนที่เราผ่านแบบสี่ดาวไปได้นะครับเราสามารถใช้คำสั่งปล่อยบอทได้นะก็คือกดตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะต้องเลือกทีมด้วยเนาะแล้วเราก็กดตัวนี้ครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะปล่อยทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับผมคือเรายังไม่รู้นะว่าเราจะได้ของอะไรกลับมาเป็นการตอบแทนแล้วก็ต้องปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับแล้วมันก็จะมีหน้าจอเนี้ยขึ้นมานะครับก็ปล่อยไปได้เลยยาวๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลิกบอทแล้วอะไรเงี้ยก็คือกดปุ่มสีส้มได้เลยเขาก็จะมีการสรุปว่าเราได้รับอะไรเป็นการตอบแทนมาบ้างนั่นเองครับ นอกจากนี้มันยังมีระบบส่งคนไปหาของด้วยนะครับก็คือกดที่แว่นขยายด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับเลือกบทได้ด้วยนะครับซึ่งแต่ละด่านก็จะใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันและได้รับของไม่เหมือนกันด้วยและเวลาส่งคนไปเนี่ยเราจะต้องทำเงื่อนไขให้ผ่านด้วยนะครับเขาจะมีบอกอยู่ว่าเลเวลเฉลี่ยต้องเท่าไหร่ต้องส่งไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับจะส่งไปมากกว่านั้นก็ได้นะครับก็พยายามทำให้มันกลายเป็นสีเขียวทั้งสองอย่างเราจะสามารถส่งไปหาของได้นั่นเองครับส่วนการเพิ่มเพื่อนของเกมเนี่ยท่านผู้ชมต้องเปิดเมนูย่อยขึ้นมาก่อนนะกดด้านขวาล่างตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนกับเป็นช่องแชทอยู่ตรงนี้นะครับก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้คือรายชื่อเพื่อนเราถ้าไม่มีก็ไป add กันก่อนดูด้านขวาก็ได้ครับเมนูที่สองอันนี้ก็คือจะเป็นขายจอนั่นเองครับเราจะ add ใครก็กดตัวเนี้ยแล้วกดปุ่มสีเหลืองได้เลยแค่นี้แหละง่ายๆหรือถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนตัวจริงอ่ะเราใช้ระบบค้นหาที่ด้านบนได้เลยนะครับส่วนคนที่ add มาหาเราจะอยู่เมนูที่สามนะครับเข้ามาดูในนี้แล้วก็กดรับให้เรียบร้อยครับส่วนคนที่เรา add ไปหาเขาแล้วเขาไม่รับสักทีก็มาเมนูที่สี่ได้นะครับแล้วก็ใช้คำสั่งลบทิ้งได้เลยเราจะได้ไปขอ add เพื่อนคนอื่นต่อ พอเรามีเพื่อนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำได้จะมีสองอย่างครับอย่างแรกเลยคือแอบส่องดูครับว่าเขาใช้ทีมยังไงอะไรยังไงนู่นนั่นนี่และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นรูปเรือดำน้ำอันนี้คือไป พี วี พี กับเขาแต่อันนี้เขาบอกว่าจะต้องรออัปเดตก่อนทีนี้เดี๋ยวเราไปดูงานวิจัยก่อนกันละกันนะครับมันจะอยู่ด้านขวาบนนะครับคำสั่ง research งานวิจัยแรกที่เราจะเรียนรู้ได้คืออันนี้นะครับมันจะปลดล็อกหลังจากที่เราผ่านด่านหนึ่งขีดสามครับก็ไปเรียนรู้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาคืออันนี้ที่ใช้ในการบอทนะครับเขาบอกว่าถ้าเราผ่านด่านไหนก็ได้ในโหมดปกติสามด่านและก็จะต้องให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยถึงเลเวลสามด้วยครับเราถึงจะเรียนรู้ skill ปล่อยบอทได้เลเวลของ ไอ ดี เราเช็คได้ที่ด้านซ้ายบนนะครับอย่างตอนนี้ผมเลเวลสิบเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนงานวิจัยด้านอื่นๆที่ควรจะรีบอัพไว้นะครับก็คือไอ้นี่เลยเพราะว่าไอ้นี่มันจะไว้ใช้ในการผลิตทรัพยากรในความเป็นจริงมันผลิตให้เราอยู่แล้วนะเกมเนี้ยแต่มันช้าไงดูดิสิบนาทีได้สิบห้าอันอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราอัพสายเนี่ยครับมันจะทำให้การผลิตเร็วขึ้นนะครับส่วนอันนี้นะครับมันจะทำให้เรามีการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ได้ในแท็บที่สองอ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยวนกลับมากันแล้วกันส่วนอันนี้ถ้าเกิดอัพได้ก็อัพกันละกันนะครับก็คือมันจะทำให้เราจ้างตัวละครได้ดีขึ้นแต่ว่ามันจะต้องจ้างตัวละครมาก่อนนะครับยี่สิบตัวเลยนะครับแล้วก็ต้องเจอ rank S ด้วยซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยพาไปละกันมันคือระบบการเปิดกระชับของเกมนี้นี่แหละแต่มันจะซับซ้อนกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นด้านล่างของตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่มีการซ่อมแซมตัวละครหรือหุ่นอ่ะจะใช้ทรัพยากรที่น้อยลงนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมอ่าก็เป็นการปล่อยบอทใช่ไหมครับแล้วก็การลง dungeon รายวันแต่ว่ามันอัพขั้นได้ด้วยนะดูดิก็คือถ้าเกิดอยากจะลง dungeon รายวันที่มันยากขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องมาอัปเกรดตรงนี้ด้วยส่วนแถวที่สี่กับห้านะครับมันจะมีความคล้ายกันอยู่ก็คือถ้าเกิดเราส่งคนไปหาของอ่ะมันจะได้รับ item มากขึ้นส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่าจะได้รับพวกทรัพยากรมากขึ้นคิดว่าทรัพยากรน่าจะหมายถึงไอ้พวกนี้ละมั้ง ทีนี้เรามาดูการวิจัยหุ่นยนต์บ้างดีกว่าครับ ก็คือการวิจัยหุ่นยนต์เนี่ยมันจะเอาไว้ปลดล็อกทำให้เราสามารถที่จะสร้างหุ่นยนต์ต่างๆมาได้นั่นเองครับ แต่ก็ต้องไปเรียนรู้มาก่อนไงว่าตัวไหนเขาต้องปลดล็อก skill ไหนมาก่อนนะครับ มียัน rank เอส เอส เลยนะ ดูดิ ต้องปลดล็อก สี่ อย่างเนี้ยถึงจะทำการวิจัยสร้างมันขึ้นมาได้ ทีนี้เราไปดูส่วนของการเปิดกระชับปองบ้างดีกว่า จะอยู่ตรงนี้นะครับคำสั่งเวิร์กช็อปการเปิดกระชับปองของเกมเนี้ยเราจะต้องใส่ทรัพยากรเข้าไปด้วย ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันก็คืออันนี้ครับคล้ายๆกับรูปฟันเฟืองเนาะแล้วก็มีอันนี้ครับไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ครับซึ่งอันเนี้ยเราเฉลี่ยกันลงได้ว่าจะเอาอะไรเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นสมมุติแล้วกันผมชอบสาวทรงโต ผมก็ลงไปที่บริเวณหน้าอกเยอะหน่อย ซึ่งมันสุ่มอยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราลงไปนมใหญ่แล้วได้นมเล็กมา อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการเรียกตัวละครนั่นแหละ ผมมี สิบแปด อันก็สามารถที่จะเรียกได้ สิบแปด คนนะครับ และอย่างหนึ่งเลยคือเราสามารถเช็คได้นะครับ ตรงนี้ว่าตัวละครที่จะออกมาเนี่ยเป็น rank เอส เอส เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ rank เอส เอส สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนี่ย คือต้องลงทรัพยากรราวๆเนี่ยครับ ผมก็ลงไปอย่างละหกร้อยเก้าสิบนะครับ มันก็จะออกมาเป็น เอส เอส สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดูเลยครับว่าเราจะได้ตัวไหนครับ กดปุ่มเขียวได้เลย เราจะรู้ได้ไงว่าตัวจะดีไม่ดีดูที่เวลาที่เหลือได้เลยครับ ถ้าเวลามันเยอะๆ อย่างเช่น แปด ชั่วโมงอย่างเงี้ย มีโอกาสเป็นตัว Double S สูงมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันครับ เราเร่งความเร็วได้ ถ้าเกิดว่าเรามีนาฬิกาครับ กดเลย ดูซิใคร สาม ชั่วโมงเป็น rank อะไรเอ่ย rank A ครับ
シルフィードよ。
งอ พี สิบแปด ครับ ใครก็ไม่รู้ข้ามข้ามข้ามแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้ครับ
私の名前くらいは聞いたことあるでしょ。
เดี๋ยวเราลองดูเลยแล้วกันว่าเป็นใครเอ่ย rank อะไร rank B ครับผม อันนี้จำเวลาไม่ได้ว่าเท่าไหร่โอ้
やあ、同志。
คนนี้ทรงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
派手に爆発。
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะสร้างต่อเน้นนมใหญ่ไว้ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ แต่คราวนี้จะกดปุ่มสีม่วงครับ การกดปุ่มสีม่วงก็คือเราสามารถที่จะสร้างแบบเนี้ยลงไปในแม่พิมพ์ที่เรามี อย่างตอนนี้ผมมีแม่พิมพ์ว่างสองช่องไง ก็คือกดแบบนี้ได้เลย เขาก็จะเอาแบบเนี้ยใส่เข้าไปทั้งสองช่อง ก็จะเห็นว่าเวลาใกล้เคียงกัน งั้นก็เปิดเลยแล้วกันครับ ดูซิใครเอ่ย skip เลยแล้วกันครับ skip ได้นะ แค่แตะหน้าจออีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับ ส่วนหน้าอกก็อย่างที่เห็นครับว่าเออใช้ได้ครับ ส่วนอีกคนนึงก็ได้มาเป็น rank A เหมือนกันครับ แต่คนนี้ดูไม่ออกแฮะว่าใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนดูครับ นมไม่ต้องใหญ่ก็ได้ครับ เอาแบบสมดุลสมดุลกันละกันครับ แต่อย่าลืมว่าจะต้องให้มันเป็นหกร้อยเนาะ อันนี้นี่สมดุลเลยครับ เป็นหกเก้าศูนย์หมดสามอย่างนะครับผม ลองดูครับอันนี้สองคนนะฮะ เวลาสี่ชั่วโมงคนนี้มีลุ้นนะฮะ แล้วก็อันบนหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวดูสี่ชั่วโมงก่อนละกัน เป็นใครเอ่ย
戦略 爆撃用バイオウィング
rank S ครับผม สมดุลไหมเออคนนี้น่าจะสมดุลนะ
ナイトエンジェル投入します。
ส่วนอีกคนหนึ่งที่เวลาชั่วโมงเดียวก็คือเป็น rank B ครับ ก็ถือว่าสมดุลอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวคราวนี้ลองเพิ่มสะโพกดูกันละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ จัดไป โอเค อันนี้สะโพกใหญ่สุดแล้วนะ ลุยเลยครับ สองคนครับ เวลาเท่าไหร่เอ่ยสามชั่วโมงห้าสิบกับสามสิบนาที <laughs> ดูสามชั่วโมงห้าสิบก่อนละกัน อือหือโชคดีมากจริงๆครับ ผมไปดูเว็บมาครับ เขาบอกว่าคนนี้ดีมากจริงๆครับ และ costume ของเธอแซ่บมากด้วยนะครับผม คนนี้ rank S ครับ แต่ว่าหุ่นเอ่อผมจะบอกว่าหุ่นดีมากเลยครับ คนนี้ไม่ได้เหมือนกับที่ทรัพยากรเราลงไว้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นครึ่งชั่วโมงก็ rank B เฉยๆครับ คนนี้จริงๆ เราไปลุยตาม dungeon เดี๋ยวก็ได้มาเนาะได้ง่ายมาก คราวนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนทรัพยากรดูนะครับ เอาเป็นหัวใหญ่ๆกันแล้วกันอ่ะเผื่อสมองจะโตครับ ลองดูเลยกันแล้วกันครับ มา สอง คนครับ กี่ชั่วโมง สอง ชั่วโมงกับ สอง ชั่วโมงครึ่ง โอเค งั้นกดตัวนี้เลยก็ได้นะ เขาจะเปิดทีเดียว สอง คนเลย โอเค มา ดูซิ มีใครบ้าง rank A ครับผม อุ้ย
これから
หัวไม่เห็นโตเลย หัวอื่นโตกว่า ส่วนอีกคนนึงก็ อืม ดูไม่ออกแฮะ แต่น่ารักดีให้อภัย
しましょう。
เดี๋ยวขอหัวโตอีกสักสองคนกันละกันนะครับ ดูซิว่ารอบนี้ โอ้โห คนนี้คนนี้ต้องดูคนนี้ สี่ ชั่วโมง rank S คนเดิมก็ผม เป็นไงผมบอกแล้วว่ามันสุ่มนะครับ มันไม่ค่อยมีนัยยะอะไรหรอกที่เราเลือกกันเนี่ย ส่วนอีกคนนึงมานมใหญ่เลยครับ หัวไม่ใหญ่เท่านมนะอันนี้ โอเค ทีนี้นอกจากตัวละครแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาดูด้านขวานะครับ มันจะมีแท็บที่สองนะครับ ก็อย่างที่บอกต้องไปวิจัยมันก่อนเนาะ เราถึงจะสร้างมาได้ ซึ่งตัวพวกนี้เราระบุได้เลยว่าเราจะสร้างตัวไหนขึ้นมาไม่ต้องสุ่ม ทีนี้ดูด้านขวาต่อนะครับ มันจะมีเมนูย่อยอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ แต่ว่าบางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกาชาปองก็จะขอข้ามแล้วกัน แต่ที่เกี่ยวกับกาชาปองเนี่ยมันจะอยู่เมนูที่สามครับ อันนี้ก็คือสุ่มหาไอเทมนั่นเองครับ ผมสุ่มไปก่อนอันนี้แล้วสองอันเดี๋ยวเปิดเลยกันแล้วกันครับ ดูซิว่าได้อะไรบ้างเออได้ rank A มาอันหนึ่ง rank B มาอันหนึ่งนะ และเวลาจะสร้างเนี่ยหลักการเดียวกันกับสร้างตัวละครเลยก็คือเราใส่ทรัพยากรเข้ามาได้เลยนะครับ แต่มันไม่ได้บอกไงว่าเราต้องใส่เท่าไหร่ได้ rank อะไรไม่บอก ส่วนที่ผมกดมาตรงนี้เนี่ยมันคือการดูคนอื่นนั่นเองนะครับว่าเขาลงทรัพยากรอะไรและได้ของอะไรมาครับเราจะลอกเขาก็ได้นะ ถ้าเกิดจะลอกเขาเนี่ยกดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเกมจะปรับทรัพยากรให้แล้วเราก็สร้างได้เลย อันนี้ก็จะเหมือนตอนสร้างตัวละครนั่นแหละอ้าวแล้วถ้าเป็นตัวละครเนี่ยเราลอกคนอื่นได้ไหมจริงๆก็ได้นะ แต่ผมไม่ได้พูดถึงเท่านั้นเองครับอ่ะเดี๋ยวลองไปสร้างคนดูอีกสักคนหนึ่งกันละกันครับคราวนี้ให้กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ ก็จะมีบอกนะครับว่าใครลงทรัพยากรอะไรและได้ตัวไหนบ้าง และยังฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ผมอยากได้ rank เอส เอส ลองดูเลยเขาลงทรัพยากรอะไรกันไปเท่าไหร่เห็นไหมครับ ส่วนการอัปเกรดตัวละครนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะด้านล่างที่เป็นรูปคนนะครับผม เข้ามาแล้วก็เลือกตัวละครที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วกดปุ่มบวกเนาะเพื่อทำการอัปเกรดนะครับ เกมเนี้ยเวลาจะอัปเกรดเลเวลนะครับ จะต้องไปให้ของขวัญครับ ก็คือกดตรงนี้ แล้วเราก็ต้องเลือกครับว่าเราจะเอาหนังสืออะไรให้เธออ่านนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกว่าเลเวลจะเด้งไปถึงเท่าไหร่ ส่วนต่อมาคือการอัปเกรด status ครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัปเกรดเลเวลมาแล้วเนี่ยจะมีแต้มเหลือนะครับ แล้วก็สามารถมาเลือกลงได้ว่าจะอะไรครับ มันจะมีทั้งหมด หก stat ด้วยกันก็คือ เอช พี พลังโจมตี พลังป้องกัน ความแม่นยำ อัตราหลบหลีก และก็อัตรา critical นั่นเองครับ ก็ต้องมานั่งพิจารณาต่อว่าคนนี้เป็นสายอะไร อย่างน้องคนนี้เป็นสายแท้งใช่ไหม ก็ต้องไปดู stat อีกว่าแท้งของเขาเนี่ยพลังป้องกันพื้นฐานเยอะหรือว่าหลบหลีกเยอะ ถ้าหลบหลีกเยอะเราอาจจะดันหลบหลีกให้มากกว่านี้ก็ได้ครับ น้องจะได้ไม่โดนโจมตีเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปเพิ่มพลังป้องกันก็ได้ในกรณีที่อัตราหลบหลีกน้อยนะครับ รวมไปถึง Max เอช พี อันนี้เราก็ต้องอัพไว้เนาะน้องจะได้อยู่ได้ทนนานมากขึ้น และมันยังมีอีกแท็บหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับเขาบอกว่าเอาไว้ใช้ในการขยาย max level ครับเดิมทีเลเวลร้อยไงก็ขยายเป็น ร้อยยี่สิบ ได้ แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามันต้องใช้อะไรไปเป็นวัตถุดิบ ไม่ไอเทมก็ตัวซ้ำนี่แหละใครจำได้มาบอกด้วยกันละกัน ทีนี้กลับออกมาหนึ่ง step ครับด้านล่างเนี่ยจะมีการใส่ calling ด้วยครับอันนี้คือยิ่งเลเวลสูงมันจะปลดล็อกให้เราสามารถใส่ตัวละครเข้ามาเป็นเหมือนกับคนสนับสนุนอ่ะเออเราแตะเข้าไปได้นะครับแล้วกดปุ่มสีเหลืองเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเอาคนไหนมาเป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นเองครับซึ่งเราต้องดูเปอร์เซ็นต์เป็นหลักเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงก็จะยิ่งดีนั่นแหละและถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบของดีๆเลยเราสามารถกดปุ่มตรงนี้แล้วกดตัวนี้ได้แต่เราต้องมีของก่อนถ้าเกิดเรามีของหน้าตาแบบนี้เรากดตรงนี้ได้เลยครับคนที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็คือคนเดียวกันนั่นแหละแล้วก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยก่อนหน้านี้ผมทำไปแล้วคนหนึ่งเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูดูตัวอย่างน้องแมวก็ได้ครับผมลืมไปว่าผมเพิ่งใส่ calling ให้น้องเขาครับก็อย่างที่บอกอะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นคนเดียวกันเลยนะครับผมแต่ก็ต้องมีของก่อนนะจ๊ะไม่งั้นใส่ไม่ได้ทีนี้อีกช่องหนึ่งก็คือการติดตั้งชิปนั่นเองครับที่เราไปเปิดกระชับปองมาอีกรูปแบบหนึ่งจำได้ไหมอ่ะก็ต้องมานั่งดูด้วยว่า stat จะบวกอะไรอย่างเช่นอันนี้ก็คือเพิ่มอัตราหลบหลีกนะครับซึ่งก็เหมาะสมกับน้องแมวดีเนาะ ส่วนด้านขวาตรงนี้จะเป็นระบบ skill นะครับแต่ว่า skill ของเราเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดได้นะที่เป็นปุ่มเขียวๆก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมปล่อย bot อ่ะจะเน้นใช้ skill ไหนเป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นสีเหลืองคือ Active Skill เราสามารถตั้งค่าได้แต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าคือ Passive Skill อันนี้ตั้งค่าไม่ได้เนาะส่วนต่อมาจะเป็นการอัปเกรดอาวุธนะครับก็คือมาที่เมนูที่สามด้านล่างได้เลยนะครับผมก็คลิกเข้าไปได้เลยครับแล้วก็กดปุ่มด้านขวาล่างเนาะซึ่งมันจะใช้ทรัพยากรตามนี้เลยนะครับถ้ามีก็อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยกันละกันนะ ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของ costume กันบ้างดีกว่าครับคือเดิมทีน้องแว่นคนนี้ไม่ใช้ชุดนี้ใช่ไหมครับจะเป็นชุดนี้เนาะเออแล้วตอนนี้ตัวเกมเขามีการแจกชุดนี้มาให้ไงแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมรับมาแล้วเปลี่ยนไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะคือเกมเนี้ยเวลาเราจะให้ costume ต้องไปที่รูปของขวัญเหมือนกับตอนที่เราให้ อี เอ็กซ์ พี จำได้ว่าแต่ว่าถ้ามี costume เนี่ยมันจะเป็นรูป costume ก็ใส่ให้กับน้องเขาไปได้เลยแต่น่าเสียดายครับ costume เนี่ยไม่มีชุดขาดนะครับเราสามารถดูชุดขาดได้ด้วยการกดปุ่มด้านซ้ายตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูชุดแรกก็ได้เพราะชุดเนี่ยผมจำได้ว่ามันสามารถขาดได้ครับแล้วก็เห็นเลยครับผม ส่วนใครอยากได้ costume เพิ่มแล้วก็มาที่เมนู skin ได้เลยผมจะบอกว่า skin ในเนี่ยมีทั้งแบบเซ็กซี่แล้วก็แบบติด rate เลยนะครับก่อนซื้อเนี่ยเช็คด้านซ้ายนิดนึงว่าสามารถชุดเนี้ยขาดได้ไหมและถ้าขาดอ่ะจะเป็นยังไงครับก็ไปลองส่องกันดูเองแล้วกันครับกลัวติดเหลือง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือฐานทัพของเรานั่นเองครับในนี้เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆเพื่อผลิตทรัพยากรและเพิ่มความสามารถให้กับ ไอ ดี เราได้นะครับเวลาจะสร้างก็กดด้านขวาบนที่เป็นรูปประแจกับไขควงอะเนาะใช่ป่ะเออน่าจะใช่นะแล้วก็แตะที่ว่างได้เลยแล้วก็เลือกวางไปได้เลยครับคือช่วงแรกอ่ะมันจะมีของที่เขา fix มาให้แล้วว่าเราจะสร้างอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมีอะไรสร้างได้ก็ลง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 ไปให้หมดเลยครับเอ่อขอถอนคำพูดกันแล้วกันครับพอดีผมวางของครบแล้วมันยังขาดที่สองห้องครับต้องรอให้ด้านล่างมันปลดก่อนกันแล้วกันอ่ะสมมติเราต้องการจะถอนห้องก็ทำได้นะกดที่เดิมเลยด้านขวาบนแล้วก็เลือกห้องแล้วกดปุ่มตรงเนี้ยมันจะเป็นการเก็บเข้าคลังอ่าแล้วเราก็แตะช่องว่างได้เลยนะส่วนของที่เราเพิ่งดึงมาเมื่อกี้มันจะอยู่ที่เมนูที่สองนะครับ ส่วนการใส่คนเข้าไปทำงานเนี่ยก็คลิกเข้าไปที่ห้องได้เลยนะครับแล้วก็คลิกที่เมนูแรกนะครับผมแล้วก็เนี่ยเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกได้เลยครับว่าจะเอาใครลงมาถ้ามันไม่โชว์แบบนี้แสดงว่าเรายังไม่มีตัวละครที่เหมาะสมนะครับน่าจะต้องเป็นพวกหุ่นยนต์แน่เลยครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีหุ่นยนต์ไงมีแต่ตัวละครอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นก็ได้เอาเป็นห้องแรกเลยนี่ห้องนี้ห้องนี้ แล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับนี่ไงเห็นไหมขึ้นมาเต็มเลยนี่คือพวกเนี้ยเหมาะสมกับงานนะครับสามารถเอามาทำงานที่นี่ได้ พอเราใส่คนแล้วต้องกดปุ่มสีเหลืองเป็นการ confirm ด้วยนะครับผมนี่ไงเขาก็จะมีการผลิตทรัพยากรให้เราตามเวลาที่กำหนดส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นการให้ของขวัญครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไปให้ที่เมนูหน้าจอตัวละครก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้ที่นี่ก็ให้ได้เหมือนกันส่วนอีกปุ่มหนึ่งคือการอัปเกรดครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วเนาะว่าห้องเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องไปหาของกันมาก่อนเนาะเออแล้วพอเอาคนเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมแตะที่น้องเขาหนึ่งครั้งนะครับเขาจะมีหัวใจอยู่ใช่ไหมคือเกมเนี้ยมีระบบความชอบด้วยไงมีหัวใจด้วยอะไรด้วยก็ได้จากการที่พาไปต่อสู้แล้วก็ได้มาจากการกดตรงนี้นี่แหละและถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันจะมีของขวัญบางอย่างด้วยนะที่เราสามารถให้ได้แล้วเพิ่มหัวใจอ่ะ ส่วนพวกของฟรีต่างๆนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างได้เลยที่เป็นรูปจดหมายนะครับก็อย่าลืมรับให้เรียบร้อยด้วยนะครับส่วน costume ที่ผมอธิบายไปก่อนนั้นเนี่ยก็ได้มาจากตรงนี้นี่แหละอย่าลืมมารับนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือพวก quest รายวัน achievement ต่างๆ quest รายสัปดาห์อะไรเงี้ยอย่าลืมมาเช็คแล้วก็ทำให้ครบทุกวันทุกสัปดาห์ด้วยนะทีนี้มันจะมีอีกอันนึงคือด้านขวาบนครับอันนี้ก็คือ Battle Pass นั่นเองนะครับเลเวลจะขึ้นจากการที่เราทำ quest ประจำวันประจำสัปดาห์นั่นแหละก็รับของในที่ตรงนี้เช่นเดียวกัน เอาละก่อนจากลากันไปครับเราไปดูตั้งค่าบ้างดีกว่าครับอยู่ด้านขวาบนเลยครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นแหละกดเข้าไปได้เลยครับเข้ามาแล้วก็ดูอันแรกได้เลยนะครับอันนี้เป็นการตั้งค่าต่างๆเช่นตอนต่อสู้ความเร็วเท่าไหร่ข้อความจะเร็วแค่ไหนอะไรเงี้ยเวลาพูดคุยนะก็คือเลือกได้เลยนะครับแต่จริงๆไม่ต้องมาเลือกก็ได้นะยกเว้นอันนี้ cutscene ใช่ไหมอ้าวพอดีผมปิดไว้ไงอาจจะไม่ได้เห็นในตอนต่อสู้แต่จากเท่าที่ผมลองเล่นดูนะเกมนี้มันมี cutscene ด้วยเหรอผมลองเปิดดูเล่นใหม่ก็ปรากฏว่าไม่เห็นมี cutscene อะไรเลยอะหรือผมเข้าใจผิดไปเองก็ไม่รู้นะแล้วก็จะมีนี่ด้วย screen saver ด้วยเผื่อเราเปิดหน้าจอทิ้งไว้นานแค่ไหนจะเข้าสู่เรื่องของการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ปิดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Lobby Animation ก็คือตัวละครที่อยู่ตรงเนี้ยจะให้ขยับดุกดิกไหมถ้าไม่อยากให้ขยับก็ให้มาปิดที่คำสั่งนี้นี่เองนะครับผมส่วนด้านล่างเลื่อนลงมาอีกนิดนึงเจอเรื่องของภาษาครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังแต่ต้นเลยใช่ป่ะภาษาอังกฤษก็ไม่มีภาษาไทยก็ไม่มีนะครับแต่ดันมีภาษาเวียดนามซะอย่างนั้นส่วนใครที่ไม่ได้ล็อกอินก็มาที่เมนูที่สามนะครับเนื่องจากอันนี้ผมเล่นของ Erolabs ไงก็จะเป็นการล็อกอินกับทาง Erolabs นะครับใช้อีเมลเนาะส่วนใครที่เล่นใน store ไทยก็ล็อกอินผ่านทาง Google Facebook ได้เลยครับส่วนการเปลี่ยนตัวละครที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับให้ดูด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีเมนูนี้อยู่นะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับก็แตะเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้จะเป็น preset ที่เกมเขามีให้ใช่ไหมถ้าอยากแก้ไขก็คือกดตัวนี้แต่ถ้าเกิดอยากจะสร้าง preset ใหม่ก็กดบริเวณนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแก้ไขของเดิมกันแล้วกัน ในหน้าล็อบบี้เนี่ยเราสามารถใส่ตัวละครเข้าไปได้สูงสุดสี่คนเลยนะ แต่ว่ามันแน่นมากเลย ผมใส่แค่สองคนก็พอแล้ว แล้วก็กดตกลง เขาก็จะให้เราเลือกต่อเลยครับว่าเราจะเอาพื้นหลังเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ผมมีอันเดียวก็เลือกอันเดียวไปก่อนกันละกัน ส่วนการเปลี่ยนตำแหน่งคือกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าน้องแมวเนี่ยอยู่สักไกลเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมอาจจะย้ายเขามาให้อยู่ใกล้ขึ้นนะครับ ก็คือให้กดตัวนี้นะ แล้วเราก็เลือกตัวละครว่าเราจะปรับแต่งใครครับ พอเราเลือกแล้วเราก็ลากมาได้เลยแบบนี้เห็นไหมเออตัวเล็กไปก็ซูมได้ ใหญ่ไปก็ซูมออกได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่ว่าด้านขวาเมนูมันเยอะนี่ ผมอาจจะต้องย้ายมาด้านซ้ายหน่อย แล้วก็น้องแว่นด้วย เออ น้องแว่นก็ย้ายมาด้านซ้ายหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ เออ ดูดีขึ้น ดูดีขึ้น อาจจะซูมออกเล็กน้อยครับ อืม ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม นี่แค่สองคนก็แน่นแล้วอย่างที่บอก ถ้าสี่คนนะเรียบร้อย ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนเป็นชุดเสื้อขาดก็คือกดตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าชุดนี้ไม่มีเสื้อขาดใช่ป่ะ แต่ชุดนี้มีผมจำได้ นี่ไงเป็นไง โอ้โห อลังการกว่าเดิม งั้นเดี๋ยวเอาชุดนี้แล้วกัน มาไว้ประมาณแถวนี้ น่าจะโอเคเนาะ เอาละ ส่วนต่อมาเดี๋ยวเปลี่ยนสีหน้าตัวละครนิดนึงแล้วกัน ก็คือคลิกที่หน้ายิ้ม อ้าว อันนี้เปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งก่อนเปลี่ยนได้ไหม อ่า ชุดนี้เปลี่ยนได้ครับ เอาไงดี โอ้ มีหลับตาด้วย มีอะไรอีกบ้างลองดูเลยครับ มันมีหลายอันมาก เออ อันนี้ยิ้มแย่ๆนะครับ ยิ้มแย่ๆ อันนี้ล่ะ อันนี้หน้าจริงจังเนาะ อันนี้ล่ะ ยิ้ม อันนี้ล่ะ ตกใจ ผมว่าแบบนี้น่าจะดูดีสุดเลยนะครับ เมื่อเราโอเคทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็กดตรงนี้ได้เลย confirm เพียงเท่านี้ล็อบบี้ของเราก็จะเป็นไปตามที่เราหวังไว้แล้วนั่นเองนะครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีภาษาอังกฤษมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ